สวัสดีค่ะ ออฟฟิศเมท พลัส สาขาศาลายานครปฐมค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะในหมวดของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เรามาดูเก้าอี้สำนักงานยี่ห้อเฟอร์เด็กกันในรุ่นมาโคนะคะ พนักพิงจะขึ้นด้วยโครงเหล็กค่ะ หุ้มด้วยตะข่ายและหนัง PU นะคะ ส่วนที่นั่งนะคะ จะหุ้มด้วยฟองน้ำและหุ้มด้วยตะข่ายค่ะ ขาเหล็กจะชุบโครเมียม 5 แฉกนะคะ สามารถหมุนตัวได้รอบค่ะ ที่สำคัญนะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึงสูงสุด 100 กิโลกรัมค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นลดสุดๆค่ะ จาก 3,790 บาทนะคะ เหลือเพียง 1,500 บาทเพียงเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทร 080 965 5292 ค่ะ หรือตาม LINE แอดได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ